หุง
สวัสดีจ้าทุกคน
จ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> มาบ้านแม่หมอนได้บัดนี้ได้
แล้วมาบ้านแม่เนาะ
มาฮอดกล้องอ้นกันเหลื่อมได้พี่น้องเอ้ยเหลื่อม
สบายดีเด้อสบายด
สั่นซะ เนาะพี่น้องเนาะ
ี
อันนี้แม่หมอน
สบายดี
อืม
กินข้าวสามัคคี
เราร่วมกันเนาะสามัคคี
เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเบิดแล้ว
ครอบครัวอบอุ่น
ใช่แล้ว
เดี๋ยวมาแล้วอ้ายคอยกันเลยอยู่วัดอันอยู่อันบ้านอีแม่มีงานเด้อพี่น้องเด้อมีงาน
อ่า
งานเอียงแม่
งานผับปลางานกองบุญกองเข่า
งานบุญกองเขาว่าซั่นดื่มอีกแล้วได้ข่อยฮะสุเว้าเด้อ
น้ำกระปุ้นอยู่ทางนั้นเย็นเอาเลยเย็นเอาไปอุ่น
ดื่มเลย
เพราะว่าเขามาท่านที่อุ่นเย็นมันบุกน้ำไปอุ่นไว้ก่อน
เออหมอตะอ้นบ่อน
เออหมอข่อยได้ข่อยสิเอามือ
โอ้เจ้ากับป้านี่ก็บ่ได้บ่
บ่ได้ได้ปันอ้ายข่อย เทเอาน้ำกระปุ้นนี่แกงมาใหม่ก็เทเอาเลย
แกน้องไม่ก็เอาบ่
โดย
โอ้คือบ่ได้แต่กินหลายแต่
อืมเทเอาเจ้าไปอุ่นเด้อ
ป้า
เอาแล้วหม้อข่อยเอามาได้
เออไปถอกไว้ใช่หมอ อืมนี่คือเอาหมอว่าหนูเห็น
ถึงจะเป็นพี่
อืม
ไว้นี่คือ
เป็นน้องแต่นิสัยก็แตกต่างกัน
พูดอีกก็ถูกอีก
เมฆเมฆเมฆ
เขาบอกเขาคอมเมนต์หนูเขาบอกว่ามนเอ้ยสังเกตดูอ้นนะ ว่าทำไมเขาไม่ชอบพิจารณ์อันอะไรอย่างเนาะเอ่อไม่วิจารณ์อ้น เพราะอ้นอ่าไม่พูดมาก เขาเงียบบ้าง แต่อ้นพูดทุกดอก ถ้าไม่พูดลองดูนะลูกว่าสันว่ามนมากเขาก็เลยวิจารณ์
อ๋อคนเราไม่เหมือนกันเนาะ
ไอ้อ้นนะเงียบเออไปดูช่องแชร์ค่ะเงียบ ไปดูนะมันไลฟ์สดนะมันด่าไอ้อ้นนะไม่มีชิ้นดี อืมกะลีอย่างงั้นกะลีอย่างนี้มีหมด
ด่าก็สร้างเขาบ่ตอบเขาแล้วก็จบ
พยามันดอก เขายอมรับ
ให้เขาด่าผู้เดียวเขา
เจ้าอย่าเฮ็ดคลิปแต่นั่นเห็นจักเถื่อเด้อ
เอาไปจัง
เจ้าก็คือกัน อย่าตอบโต้เด็ดขาด
ใครจะด่าก็ด่าเขาบ่ตอบเขาแล้วก็จบ
อืม
ให้เขาด่าผู้เดียว
ถ้าว่าบ่ถ้าเศร้าก็คือเศร้าบ่ต้องเว้าเลย ไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งสิ้น
บ่ต้องชี้แจง
เออบ่ต้องชี้แจงค่ะบ่เศร้าเว้าดีก็บ่ต้องเว้าบ่มีประโยชน์คำว่าบ่เว้าแล้วคือบ่ต้องเว้าถึงเลย
เว้าเลย เงียบไปเลย
เงียบไปเลย เนาะใช่ไหมพี่แพน
ถ้าถ้าเงียบก็เงียบถ้าพูดก็พูดไปแล้ว
ต่อให้ไม่ด่าออกมานั่งพูดมันก็ว่าอยู่ดี
อืม
อืม
เป็นเรื่องปกติ
ถ้าเงียบก็เงียบไปเลย
เงียบไปเลย
ของชาวโลก
ไม่ต้องมาอธิบายว่า เอออย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น
เฮาน่ะยอมรับได้ซั่นซะ
อืม
ยอมรับความเป็นจริงสิ่งที่เขาเว้า บางบางสิ่งเขาเว้าน่ะมันแม่นแหละเฮาก็ยอมรับมันหั้นนะแต่ว่าบางสิ่งมันบ่แม่นก็ก็ยอมรับมันเพราะว่าเฮาเถียงเขาบ่แพ้เฮาโลกโซเชียลเฮา
เขาบ่เห็นเขา
เฮาคนอยู่แจ้งว่าซั่นซะเขาอยู่มืด
เขาเห็นเฮา เขา เฮาบ่ฮู้เขาเนาะ
ไว้เขาอยู่ไปแบบมืดๆนั่นแหละ
เขาฮู้จักเขาแต่เฮาบ่ฮู้จักเขาจะไปตอบเพิ่นหยังอะ
ข้อยก็เลยว่าข้อยก็มีความสุขอยู่
แค่เว้า
รู้แล้ว
นี่เด้
เล็กๆน้อยๆไป
พูดให้รู้แล้วเนาะ
กินเบียร์พี่น้องเอ้ย
ทางผ่านไปแล้วก็พอ
ว่า เราก็มีความคิดเรา
ข้อยก็ยังดี
ใช่เรามีความรู้สึก
ก็มี เรามีความ
มีพี่ๆ fc มาหาข้อยอยู่เห็นว่าข้อยแนวนี้ก็เด้
รู้แล้ว แกพูดเลยแหละแกจะพูดก็พูดมันเลยแหละ
เขาจะว่าสังให้เขาว่า มันว่ามันก็บาป
ว่าแล้วนะ
มันว่าบาปกับตัวมันนำบ่สนมันก็พอ
บางอย่างก็ยอมรับ บางบางอย่างก็ บ่อยากยอมรับเลยแหละบางอย่างก็มันบ่แม่นอะนะ
เปอร์เซ็นต์ของที่พวกมันพูดแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แค่นั้น
อืม
ไม่ได้ว่าร้อยเต็มร้อยเลยนะที่ว่าที่ว่าจริงน่ะ อืมเปอร์เซ็นต์แทบจะไม่มีเลยปะเอาตรงๆเลย เรื่องจริงน่ะ
คนเฮาน่ะก็คันมันเหลือเกินไหนก็อยากอยากเว้าแหน่บ่ให้เว้าจักดีก็บ่ได้
อืม อืม
อืมต้องเว้า
ใช่
แต่มันเกิน
ไม่พูด
คันแข
น่ะนะ
ไม่ไม่พูดเลยก็ไม่
วเนาะ
เออบ่พูดเลยก็บ่ได้เออ
ได้ มันก็ต้องพูดมั่งแม่
มีหัวใจ
มันก็ต้องเว้าแน่พูดแน่
ถ้าบ่อยากรู้บ่อยากอันนั้นก็บ่ต้องไปอันนั้นเบิ่งเขาแล้วก็ปิดคอมเมนต์ไปเลย
เออ แล้วกูต้องเบิ่งช่องเขาเจ้าด่านะบ่ต้องเบิ่งเขาเขาจังบ่ฮู้หยัง คันไปเบิ่งแล้วมันมันเสียสภาพจิต
ข้อยบ่ปิดเด้คนฮักแพงข้อยก็ยังมีอยากให้กำลังใจแบบนี้
ใช่ใช่ใช่อ่าคนรักเราก็มีเกลียดเราก็มีเนาะรอย
เนาะ เราก็บ่ปิด
เออ
พ่อพันแม่
อ่าเขาก็บอกว่าเออปิดแม่คอมเมนต์น่ะ
ให้ปิดคอมเมนต์บ่ ปิดแล้ว
เออ
เราก็บ่อยากปิดเพราะคนฮักเราก็มีเราสิอยากปิดเฮ็ดหยังเลย
เออ ไม่อยากไม่อยากอ่านก็เลื่อนหนี้ไม่ชอบก็เลื่อนหนี้ไปจบ
อือบ่มักก็เซาเบิ่ง
แม่นน่ะ คนหักเขาก็อยากเม่นมาแนวดีๆเนาะเขาก็อยากตอบเพิ่นแนวดีๆ เนาะ
รอยพ่อกับแม่
บ่ให้เว้าจักดีนะมันเป็นไปบ่ได้ดอก ก็เว้าแหน่
อิ่มกันแล้วบ่นี่
อิ่ม
ซุปนะ อิ่มแล้ว ซุป
เปลี่ยนบรรยากาศกินข้าว
ใช่แล้วเปลี่ยนที่
กินแต่บ้านมากินแต่อยู่บ้านมันก็เงาเงา
เอาก็ธรรมดามีเสียงเพลงอ่ะ
เปลี่ยนที่กิน อ่า
บ้านเราก็มีเปิดตู้ก็มี
เอาไม่พูดถึงว่านี่เปลี่ยนบรรยากาศเขามีเสียงเพลงฟรี
เปิดกับเอ็นมันเปิดมันเราซื่อๆคือมันห่วงนะคะบอกให้มันเปิดอืมอย่าเปิดเถอะ
อะไร
บ่มันดึกแล้วสิเปิดก็ได้
อืม อืมเปิดเถอะเขาก็คาดว่าเขาบ่แม่นเจ้าของเฮือน
<laughs>
เลยอยากพูดเลย
ไม่เป็นไร
ไม่ก็มีก็เปิดร้องเพลงน่ะ
มันดึกแล้วก็อย่า
ไม่ก็มีน่ะ
เนาะเจ้าของบ้านเขาบ่อนุญาตก็บ่ดอก
อืม
ขออนุญาตก่อน
ต้องเตรียมตัว
ลอง เปลี่ยนบ่อนนั่งย้ายมานั่งหน้าบ้าน มันจะบ่ได้หามไปหามมาน่ะมันหนัก อืม ตู้มันใหญ่ เบิ่งคนคนอยากหามก็มันก็ขี้คร้านหั้นนะว่าซั่นซะ
ตอนหน้าบ้านน่ะมาอยู่เพื่อนแม่น้อยอันเดียวนะ
มาถ่าแล้ว
ตอนหน้าเขามารอ
เนี่ยวันนี้มายัง
อยู่ มาแล้วค่ะอยู่อยู่ บ้านแม่น้อย
เนี่ย
เพราะว่าจะมาดึกหรือเปล่าจะมานี่
ไอ้น้อย
นะ
อีแม่น้ำเอียง
ลำเลียงก็ได้
เอาให้เงินเจ้าแสนหนึ่งข่อยบ่ได้
ปันกันก็ได้
เออดีแท้พันกันก็ได้ว่าซั่น
เจ้าแล้วมาให้ข่อยเด้บุญบ้านข่อยได้หมดเลยเจ้ามาบ้านข่อยแล้ว
อ่
นั่นน่ะไอ้
เจ้าไปอยู่คนละบ้านเลยเด้
าตัว เบิ่งเลยกว่า
เจ้าเสียภาษีหน่อยหน่อย
เออ
เจ้าพอได้เงินอันนี้ เราว่าว่า
นะอันนี้ก็
เจ้าเฮ็ดอันกับข้าวให้กินข่อยบ่ได้เฮ็ด
ขอยเห็ดทุกอย่างเด้ล้างถ้วย
หมุนแม่แม่ไม่เอาถ้วยใหญ่
อ่าตัว
ล้างบวงหนึ่งเขาหนึ่งน้ำ
เปลี่ยนมาถ้วย
ข่อยเฮ็ดอบเป็ดมาให้กินนี่
โอ้ยมือเดียวนะ
ก็ย่าแล้ว
เบิดละ
อืมแล้วว่าข่อยบ่ได้เฮ็ด
นี่เด้อแกงทำไมย่างอยู่เด้อไอ้น้อยไปใส่ในหม้ออุ่นเด้อลูก
เนาะ เพิ่นว่าว่าข่อยบ่ได้เฮ็ดบ่ถูกต้องได้ยายหมอนนี่ได้ลำเอียง
ไปถอกใส่หม้ออุ่นเด้อเดี๋ยวแกงทำไม
โอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้ไม่ใหญ่อย่างนี้
อ่า
ข้อยก็เสียใจแหละเนาะ
เฮ็ดคือกันเบิดละ
อืม
พอละเบิดละ
เออไปไปนี่ฮะ
นี่นี่เอานี่ไปถอกใส่ใบอุ่นแกงนอ
แม่บ่กินบ่
เพิ่นได้เงินแสนหนึ่งพี่น้อง
บ่เช้ากินแล้ว
เช้ากินแล้วเทสมอเลยอุ่นเลย เออขยันแท้วะ
เอาพี่เอา
เด็กๆจังลงไปละวงไปไป
อืม
ให้แกยกไปอุ่นมะ
ไปมั่วหน้าห้านเจ้าให้เจ้าเมา
เอาพี่เอาไปด้วยเอาไปด้วย
เออไปยิงมาพุ่งไปยิงมาพุ่งเอากระตุนไม้ร้านเนี่ยเด้อ เพิ่นแม่ก็ได้ อืมเคลียร์แล้ว อันนี้นั่นเก็บเอาไว้ดังไฟนี่
ดังก็ดังไว้นี่ก่อน
เอาลูกเอาเอาไปไว้กินนะเอากลับไปกินด้วย ไปไว้กินพรุ่งนี้
อืม
ถือไปด้วยกลับไป
หุ่นเดียวกันเลยเนาะพี่กับน้องนี่เนาะ
ไปบ้านนี่โอ๊ตนะ
หนาใหญ่ที่กัน
อ่าจะพ่อมาอันโคจรมาถึงกันเนาะ
เขาบอกว่าคนเราทำบุญร่วมกันยังได้มาปะกัน
นานาสำคัญเลยนานะ นาสำคัญ
น่าสำคัญ หุ่นกันอันเดียวกันเลยว่าซั่นเด้
งานเดียวกัน
เมื่อ
อ่า
เบิ่งกว่าหันเบิ่งกว่าหันเบิ่งกว่าเบิ่งก่อน
บุญพลา เด
ใช่
เนาะพาเฮามาพบพ่อ
อ่าหน้าตาก็คือกันนี่นะเบิ่งคักๆเบ่งคือกันนะ
คือกัน อยู่ เนาะ
<laughs> เบ่งคือกันน่ะนะ
แม่น
เอ็นมัก
โอ้ยมาถ่ายรูปด้วยหนึ
สนุก เดี๋ยวจะร้องเพ่ลงให้ฟัง
งสองสาม
มักมวน
หนึ่งสองสาม อุ้ยสมพ่อจังมาโคจรถึงกันเนาะ <laughs> สงสัยปากจัดคือกันอีกนี่
วาย
ไม่ ไม่เท่าหนูไม่เท่าหนูพี่แพนไม่เท่าหนู
ถ้าได้ถ้าได้พูดนะไม่หยุดเลยแหละจะบอกให้
ไม่ ไม่ยุดเนาะจะบอกให้
เห็นหน้าใจดีนะเวลาไล่
เห็นหน้าใจดีนะว่าซั่น
จะบอกให้นะคะ
ไล่ไล่ไล่สุดๆนะนะ
ไม่ได้ฟังฟ้าฟังฝนเด้
เออ
ว้าย
ขึ้นกับบอลโลดแม่นบ่
ว้าย
ร่วมกันโลดนะ
ถ้าถ้าถ้าไม่นั่นก็คือไม่อันนั่น
อืม
ดีดีใจหา
บุญพลาพาส่ง
ย
คันดีอะดีสุดๆบ่
ใช่ไม่เคยเอาเปรียบคนด้วย
อย่ามาแต่ครั้งเดียวเด้อ
อ่ะบอกไม่มาครั้งเดียวก็บอกครั้งหน้าจะมา
มาข้างหน้าก็ต้องมาพี่บี้ด้วยพี่แป้งด้วย
มาก็คือมา จ้า
ยินดีต้อนรับจ้ะ
เออมาแม่
เดี๋ยวเขาก็มากันดอก
มา เขาก็มา
บ่มานำกันเลยเนาะ
เออ เกิดพี่มีอยู่แล้ว
อ๋อ
เขาก็มาตอนกลับมาแล้วบ่หนอโอ
มันจะเมื่อ
เออเนาะ
้
เยอรมันเด้อค่ะ
เมื่อเราก็เมื่อบ่ได้หึง้
โอ ยเดี๋ยวเขาก็กลับมา
สองสามเดือนเดือนหนึ่งเรามา <laughs> เราเมื่อเยอรมันเรานำบ่ได้หึงเมฆเมฆเขียนรถแล้ว
ไปทางเขาเถอะเอาปล่อยเขา
เขาเอานิ้วดอก เขานิ้ว
เออ ไม่เป็นอะไร ปล่อยเขา
เขาไม่ได้เอาอย่างอื่นเขียน เขานิ้ว
บางอย่างก็เนาะปล่อยเขา
อืม
อืม
เมฆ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 บ่เคยเห็นรถใหญ่นะเมฆนี่
เขาได้นั่งได้นั่งไงช่างเขาปล่อยเขาไม่เป็นไรบอกหวยนายฉันเลขเด้อเดี๋ยว
เขียน
รอบหน้าเอา
ป้า ป้าถูกป้าจะให้
เอาเจ็ดที่นั่งมาบ่
ใช่แล้ว
รอบหน้านี่ รอบหน้าเจ็ดที่นั่งจ้ะทุกคน
เจ็ดที่นั่ง
เอากระบะบางเขาว่าให้เอาเจ็ดที่นั่งมา
เออ คราวนี้เอาเจ็ดที่นั่งมาก็จะว่าให้อะไรเอารถพ่วงเนี่ย
เออ
รถพ่วงมาเลย รถพ่วงมาเลย นี่มาแล้วน้องอ้นวะสิ
ว้ายไปเมือง
มายก fc
ไปเมืองไทย ไปเมืองไทยก็จะให้นั่งรถพ่วงแล้วเนาะทุกวันนี้ลูกชายก็ขับรถพ่วง
อืม
รักเป็นชีวิตจิตใจ
อืมเงินดีอะครับรถพ่วงเนี่ย
บอก เขาชอบเขาวาดรูปรถพ่วงเนี่ย ถามพวกทำอะไรลูก วาดรถพ่วง เล่นเกมก็รถพ่วง
อืม
เขาชอบก็ปล่อยเขาเลยเนาะมันจะไปห้ามเขาได้ไง
อ้าวเฮฮาปาร์ตี้เราก็จบพี่น้องเอ๋ยเนี่ยกินเบียร์นี่เบิร์ดกับเมื่อกลับแล้วพี่น้องเอ๋ยบ๊ายบายได้จ้าทุกคน
นี่ ต้อง